ท่านผู้ชมครับฝนฟ้าตกมากมายที่หนองจอกกรุงเทพมหานคร 2 วันเต็มๆแล้วนะครับ เมื่อวานนี้เป็นวันแม่แห่งชาติก็มีฝนฟ้าโปรยปราย วันนี้หนักกว่าเดิมครับสำคัญยิ่งคือเมื่อวานนี้เรามีครอบครัวที่น่ารักนะน้องๆ หลายสิบท่าน มาขอพร มาเที่ยวมาเยี่ยมแล้วก็มา ชื่นชมต่อกันและกันในฐานะที่ทุกๆส่วนนั้นจำเป็นอย่างยิ่งครับ เรามีแม่หลวงของปวงชนชาวไทยอยู่ในหัวใจเราตลอดเวลาสำคัญยิ่งคือจะเป็นวันไหนๆนั้น อยากให้พวกเรานั้นมีแต่ความสุข แล้วอยากจะให้กตัญญูกตเวทีกับทางผู้มีพระคุณ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ เมื่อวานนี้เป็นวันแม่แห่งชาติซึ่งมีความสำคัญมากสำหรับคนไทยของเราทั่วประเทศนะครับ แต่ไงก็แล้วแต่ครับ ขอให้ทุกท่านรักคุณพ่อคุณแม่ให้มากๆ อย่าเฉพาะเรื่องของเทศกาลอย่างเดียวนะครับ ทุกๆวินาทีนั้นมีความหมายเสมอ แล้ววันนี้ก็เช่นกันครับฝนฟ้าตกเป็นใจ กำลังจะเสริมสร้างต่อเติมอาคารสถานที่เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์แต่วันนี้ครับฝนฟ้ามาก แต่ดีครับ สดชื่นแจ่มใสขอทุกท่านมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้ครับที่หนองจอกกรุงเทพมหานครครับ